สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ หลายหลายคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่ากินกาแฟนะคะ โดยเฉพาะกาแฟดำเท่านั้นนะคะ จะช่วยลดน้ำหนักลดความอ้วนได้นะคะ แต่หลายคนมาเช็คกันนะคะว่ากินผิดหรือกินถูกอยู่นะคะ กินช่วงไหนลดความอ้วนได้และควรกินวันละกี่แก้วค่ะ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกินนะคะ กาแฟดำสำหรับลดน้ำหนักกันเลยค่ะ
ค่ะให้ดื่มกาแฟดำนะคะก่อนออกกำลังกายอย่างน้อยๆสามสิบนาทีนะคะจะช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานจากไขมันได้ดีทีเดียวค่ะแถมดีกว่าพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่มาจากแป้งและน้ำตาลอีกด้วยค่ะนี้นะคะเจ้ากาแฟดำนะคะมีนิโคตินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและมีวิตามิน บี ที่ร่างกายต้องการช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะเพิ่มประสิทธิภาพให้การออกกำลังกายได้ดีขึ้นแถมยังเบิร์นไขมันได้มากกว่าปกตินะคะ พูดง่ายๆนะคะอยากอึดอยากถึกลดน้ำหนักได้ไวให้ดื่มกาแฟดำก่อนออกกำลังกายอย่างน้อยๆสามสิบนาทีค่ะสองนะคะทำให้ไขมันแตกตัวและให้พลังงานทดแทนนั่นเองค่ะการดื่มกาแฟดำนะคะจะช่วยเร่งการเผาผลาญช่วยสร้างระบบการเผาผลาญในร่างกายอย่างดีจึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักค่ะแถมยังช่วยลดอัตราคอเลสเตอรอลค่ะแม้จะขมไปหน่อยแต่มันก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะเพื่อนๆไม่ควรพลาดที่จะดื่มกาแฟดำนั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะแคลอรี่น้อยน้ำหนักไม่เพิ่มแน่นอนค่ะลดน้ำหนักแต่ไม่อยากเลิกกาแฟทำได้นะแต่ต้องเป็นกาแฟดำล้วนๆอย่ากินกาแฟพวกมีโฟมนะคะพวกนี้ไม่ดีนะคะและไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคะกาแฟกับน้ำร้อนเท่านั้นนะคะรสชาติอาจจะขมไปนิดจิบดื่มไปเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคค่ะยิ่งถ้าใครยังไม่คุ้นเคยให้ลองมาดื่มแบบเย็นก็สดชื่นเหมือนกันว่ากันว่ากาแฟหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะให้พลังงานถึงสิบอย่างนี้นะคะจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ให้ดื่มร้อนดีกว่าดื่มเย็นนะคะกาแฟร้อนมีส่วนช่วยกระตุ้นให้มีกรดในกระเพาะซึ่งจะช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้นค่ะและยังป้องกันนะคะไขมันสะสมในร่างกายตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีค่ะถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลก็เลือกดื่มกาแฟร้อนแทนกาแฟเย็นนะคะจิบไปเรื่อยๆนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะสำหรับการดื่มกาแฟดำนะคะเราดื่มตอนไหนดีที่สุดนะคะ ถ้าอยากลดน้ำหนักจริงๆนะคะเรื่องการควบคุมอาหารก็สำคัญนะคะแต่อย่าอดอาหารเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะและที่สำคัญนะคะมีไขมันน้อยและให้ดื่มกาแฟหลังอาหารมื้อเที่ยงครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงกาแฟดำจะช่วยย่อยอาหารได้ดีทีเดียวนั่นเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะข้อควรระวังก็มีเหมือนกันค่ะไม่ควรดื่มกาแฟเกินวันละ สองถึงสาม แก้วต่อวันนะคะเพราะเสี่ยงต่อความดันและเบาหวานอีกทั้งยังส่งผลให้นอนไม่หลับหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนค่ะหัวใจเต้นเร็วนะคะใจสั่นนั่นเองค่ะควรดื่มแค่ พอประมาณนั่นเองค่ะ และหากใครเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ควรดื่มเกินวันละสองแก้วต่อวันค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ เป็นวิธีการลดน้ำหนักแบบได้ผลเร็วนะคะ และที่สำคัญไม่โยโย่นะคะ เพื่อนๆลองใช้ tip and trick ตัวนี้นะคะ ในการช่วยลดน้ำหนักของคุณนะคะ ที่สำคัญต้องควบคุมปริมาณการกินด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ วิธีการ burn นะคะ โดยการเดินเบาๆก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคนรวมถึงนุก หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ